The Family Buddy of Your Life.
งานวิจัยบอกว่าเด็กที่เล่นกับพ่อเนี่ยพื้นฐานอนาคตเขาเนี่ยจะมีเรื่องที่ดีกว่าหลายเรื่องนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์หรืออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ เมื่อวัยนี้คุณพ่อมีบทบาทได้ดีขึ้น และสนุกมากขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าทิ้งเวลาทองค่ะ คุณพ่อบันเทิงแน่นอน
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมเอาใจเมียวนไปนะคะ
EP นี้สำหรับเรื่องลับเจ้าตัวเล็กค่ะ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับคุณหมอวนิดาเปาอินค่ะ กุมารแพทย์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กับหนิงนันทิยานะคะ เรามาทำความรู้จักรู้ใจค่ะ ลูกในวัยต่างๆนะคะ เราผ่านไปแล้วช่วงขวบปีแรก แล้วก็ช่วง 1-2 ปี มา EP นี้เราคุยกันต่อค่ะ ไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> ไต่ระดับความปวดหัวของคุณพ่อคุณแม่ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ คราวนี้มาถึงช่วง 2-3 ปีกันบ้างคุณหมอ
ค่ะ เริ่ม
ช่วง 2-3 ปีจะต้องเจอกับอะไรบ้างคะ
<laughs> ไม่รู้ว่าคุณหนิงพอจะนึกภาพเด็ก2 ขวบกว่าออกไหม
2 ขวบกว่าเนี่ยน่าจะเริ่มพูดได้แล้วเนาะ
ใช่ค่ะพูดได้
เริ่มพูดได้แล้ว แล้วก็น่าจะ 2 ขวบนี่เริ่มเดินได้ยังคะคุณหมอ
วิ่งคล่องค่ะ วิ่งคล่อง
โอ้โห นั่นแหละค่ะ ช่วงวิ่งคล่องนี่แหละค่ะ จะเป็นช่วงที่จะต้องเหน็ดเหนื่อยสาหัสสากรรจ์เหมือนกันนะ
<laughs>
หนิงว่าสำหรับคนเลี้ยงดูอะนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วคุณหนิงก็เก่งเนาะ ก็เป็นช่วงประมาณทำไมอ่ะคุณหมูจำไม่อ่ะคุณจำไม่
อ๋อ
ถามไปเรื่อยนะคะ แล้วก็พลังเยอะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วดูไม่เหนื่อยแฮะ
ใช่ เหมือนกับต้องถอดแบตเตอรี่ออกอะ เพราะว่าถ้าไม่ถอดแบตเตอรี่เนี่ย เขาก็จะไม่เหนื่อยอะ ไม่รู้
<laughs> ดูไม่เหนื่อยเลย
เอาพลังมาจากไหน
ถ้าไม่วิ่งอยู่ก็คือหลับไปแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ก็แล้วก็เป็นวัยที่แบบอยากรู้อยากเห็นด้วยค่ะ
ค่ะ
มันเหมือนกับสมองเนี่ยมันน่าสนใจนะคะ สมองเนี่ยหมอว่ามันตะกะนะคุณหนิง
ตะกละเหรอคะ ยังไงคะกินเก่งเหรอคะ
ใช่ค่ะหมายความ <laughs> กิน ข้อมูลเก่ง
อืม
ชอบสำรวจ
อืม
สมองเนี่ยทำให้เด็กอยากวิ่งไปปลูดไปนู่นปลูดไปนี่
ค่ะ
แล้วสมองก็ต้องการฝึกกล้ามเนื้อให้แข็งแรง การกะระยะให้มั่นคงมากขึ้น การความสามารถในการปีนป่ายอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
สมองก็ยังอยากรู้อยากเห็น
ค่ะ
อยากแยง
อยากเอานิ้วไปแยงปลั๊กไฟใช่ไหมคะ ว่าเป็นยังไง
<laughs> อยากจะรู้ว่าอย่างงู้นอย่างนี้สัมผัสแล้วจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อยากเรียนเรื่องภาษาด้วยถึงได้แบบคุยกับพ่อแม่ไปเรื่อย
อืม อืม
ทำไม เดี๋ยวอันนี้หมอจะลองเป็นคุณหนูจำไม่ให้คุณเองเป็นแม่ของคุณหนูจำไม่ ดีไหมคะ สลับกันบ้าง
อย่าเลยค่ะคุณหมอ
<laughs> ลองดูคุณหนิง
เดี๋ยวหนิงจะแผลงฤทธิ์ความเป็นคุณแม่ใจร้ายออกมา
<laughs> ไม่จะให้
รู้เขาจะรู้กันหมด
<laughs> เดี๋ยวคุณหญิงลองตอบคำถามเด็กคนนี้นะคะ คุณแม่ขา ทำไม หนู ถึงต้องนอนด้วยคะ
เพราะว่าหนูจะได้มีพลังไงคะ
แล้วทำไมหนูถึงต้องมีพลังคะ
เออเพราะว่าหนูจะได้ ไปสำรวจที่นั่นที่นี่ที่หนูอยากหนูจะได้ไปวิ่งเล่นเหมือนที่หนูอยากวิ่งไงคะ
แล้วทำไมหนูต้องวิ่งเล่นคะ
หรือหนูอยากจะนอนคะลูก
แล้วทำไมหนูต้องนอนคะแม่
เออนอนไหมคะลูก <laughs> แม่ชักทนไม่ไหวแล้วค่ะเจอสองสามคำถามไปไม่ถูกนอนดีกว่าค่ะลูก
ก็คือว่าบางทีคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ไหวแล้วนะคะ
ค่ะเหนื่อยจะแย่
จะ แล้วมันจะถามทำไมเนี่ย
เออ
แล้วแบบมันเหมือนกับไม่ได้ฟังคำตอบนะคุณหญิงเขาแค่ฟังคำตอบเพื่อมาใส่คำว่าทำไมเป็นอยู่
เออ เหมือนเขาลองภูมิพ่อแม่ปะคะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ได้
<laughs>
เขาแค่อยากสนทนาค่ะ
อืม
เขาก็อาจจะไม่ได้อยากฟังคำตอบจริงๆล่ะค่ะ
ค่ะ
พอฟังเขาได้ยินแล้วเขาก็เอาอันนั้นแหละมาถามใส่คำว่าทำไมเข้าไปต่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณหมอถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ตอบคำถามของเขาเนี่ยเขาจะยังคงพูดอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆไหมคะ
มันก็เหมือนปฏิเสธลูกเหมือนกันเธอลูกเนี่ยกำลังอยากฝึกภาษาถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นการฝึกความเข้าใจคำตอบที่คุณแม่จะให้นะคะแต่มันก็เป็นการฝึกภาษาเหมือนกับเป็นการเล่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม อ
เด็กอาจจะรู้สึกว่าเป็นการเล่นแม่พูดมาหนูก็ใส่คำว่าทำไมแม่พูดมาหนูก็ใส่ว่าทำไม
ืม อืม เออ
ก็เหมือนเป็นการเล่นแต่ว่าแม่ก็จะรู้สึกว่ามันเหนื่อยตอบอ่ะ
เหนื่อยมากค่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้นถ้าไปรู้สึกว่าเรากำลังเล่นคำกันอยู่อ่ะ
<laughs> อา
มันก็จะกลายว่าก็เล่นก็เล่นไปเล่นมันจะไม่เหนื่อยไงคะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเหมือนกับต้องคิดคำตอบเนี่ยฉะนั้นจริงๆแล้วมันอาจจะใช้วิธีการสลับคนเล่นหมายความว่างี้ค่ะแล้วหนูคิดว่าทำไมล่ะอะไรอย่างงี้สลับกันเล่นบ้างก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ อ๋อ ค่ะแต่เด็กวัยนี้ตอบเราได้แล้วใช่ไหมคะ
ก็เขาอาจจะตอบอะไรที่มันไม่ได้อะไรเท่าไหร่ก็นั่นเป็นการเล่นไงคะ
อืม อะ
ไม่ได้แบบว่าจะไป
ฮะ ไม่ต้องจริงจังมากนะ
ใช่ไม่ได้จริงจังค่ะ
ค่ะ
ก็เหมือนกับเขาได้ฝึกวิธีการพูดคำคำนั้นอะไรเงี้ยคิดซะแบบนั้นนะคะแล้วจริงๆบางครั้งเขาก็อาจจะได้อะไรไปมากขึ้นจริงๆกับคำถามของเขาก็ได้ค่ะ
ค่ะ อืม
ทีนี้เวลาที่เด็กพวกนี้เนี่ยนะคะจริงๆเมื่อก่อนเนี่ย นึกภาพออกไหมคะก็ขวบปีแรก2ขวบปีแรกเนี่ย ตัวจะค่อนข้างติดกับพ่อแม่แหละ
ค่ะ
ยิ่งขวบปีแรกเนี่ยเหมือนกับเราก็ต้องอุ้มไปนู่นไปนี่เนาะนะคะ
ต้องอุ้มตลอดแล้วก็ชอบบ่นว่าลูกติดมืออย่างงี้เนาะ
<laughs> ก็ลูกติดมือเป็นเรื่องปกติของเด็กอ่อนเดือนอยู่แล้วค่ะติดมือไม่มีปัญหาที่ต่อไปจะติดมือไปตลอดนะคะเพราะสมองมันไม่ยอมค่ะสมองไม่อยากอยู่บนตัวคนถ้าสมมติว่าการเคลื่อนไหวไปได้
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
สมองอยากพาตัวออกไปนะคะ
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นในตอนที่เขาติดมือเราก็ให้เขาติดค่ะเพราะเดี๋ยวสักพัก
ติดเถอะค่ะพอดีอีกหน่อยพอเขาโตเขาก็จะไปแล้วคุณจะเรียกร้องให้เขามาติด
<laughs> เพราะว่าอีกสักพักหนึ่งเขาจะไปจนกระทั่งคุณตามไม่ไหวนั่นแหละนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็จริงๆอีกอันหนึ่งก็คือเด็กก็จะเก่งขึ้นด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องที่เขาไปสำรวจอย่างเดียว แต่เขาก็จะเก่งในเรื่องของการแยกแยะรูปร่าง เรื่องของสี แล้วเก่งในเรื่องการเลียนแบบท่าทาง คุณหญิงเคยดูวิดีโออันนึงไหมคะ ที่เด็กคนนึงเต้นในตามวิดีโออะ
เห็นค่ะน่ารักมากเลยค่ะ
น่ารักมากนั่นแหละค่ะ เขาเลียนแบบท่าทาง เพราะฉะนั้นเขาก็จะเลียนแบบท่าทางคนอยู่ใกล้ชิดแล้วก็เลียนแบบท่าทางของพ่อแม่ด้วย
อืม อืม
เลียนแบบท่าทาง ถ้าพ่อแม่ตวาดเก่งๆ เขาก็จะตวาดเก่งๆ
<laughs>
<laughs> ประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เราจะเลี้ยงดูเด็กวัยปูดปาดอย่างนี้ยังไงนะคะ ก็อันแรกก็คือจัดสถานที่ให้เขาปูดปาดได้นี่แหละ อย่าไปห้ามเยอะ
อืม
เพราะว่าถือซะว่าการปูดปาดของเขาเป็นการกำลังทำให้สมองได้รับอาหารไปค่ะ
อ๋อแต่เพียงว่าเราก็ต้องจัดพื้นที่ปลอดภัยอา
ถูกต้องค่ะ จัดพื้นที่ปลอดภัย แล้วเวลาเราดูเนี่ย พื้นที่ปลอดภัยก็อาจจะแตกต่างกับวัยเด็กที่วัยเล็กกว่านี้ เพราะว่าเขาเคลื่อนไหวได้เอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องดูเรื่องที่ว่าจะตกจากที่สูงได้ไหมล่ะเนี่ย
เออนั่นน่ะสิบันไดอย่างเงี้ยเนาะ
ตรง บันได ไอ้ตรงรั้วที่อยู่ระเบียงเนี่ย จริงๆหัวรอดได้ไหม ถ้าหัวรอดได้ส่วนอื่นรอดได้หมดนะคะ
เออ ค่ะ
วัดหัวได้เลยค่ะ
อะฮะ
หัวรอดไม่ได้ส่วนอื่นก็รอดไม่ได้ เพราะว่าส่วน หัวเนี่ยแหละค่ะเป็นตัวกำหนดเพราะส่วนอื่นมันจะแบบคล้ายๆบีบได้อะไรเงี้ย
อื ม
เบียดได้ค่ะ
อืม
นั้นต้องดูตรงนั้น แล้วก็ อยากให้อ่านหนังสือค่ะ
ค่ะ
อ่านหนังสือกับเด็กทุกวัน ให้มันเป็นแบบเหมือนกิจวัตรที่มันสนุก
อืม
นะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็อาจจะเล่นบทบาทสมมุติ เพราะเด็กเนี่ยอาจจะเล่นบทบาทสมมุติเป็นแล้วนะคะ
อ๋อ
อาจจะสลับกันใครเป็นแม่ใครเป็นลูกอะไรเงี้ย
ค่ะ
บทบาทสมมุติก็เอาไปใช้สำหรับการช่วยทำให้เด็กทำกิจวัตรได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้เด็กช่วยแปรงฟันใส่เสื้อผ้าแต่งตัวอะไรทำนองนั้นนะคะ
อืม
แล้วก็ เรามักจะเด็กเล็กมักจะอยู่ในบ้านเยอะ พอโตขึ้นเราก็อยากให้เด็กมีคล้ายๆได้สำรวจสิ่งแวดล้อมที่มากกว่าในบ้านมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็พาเด็กออกไปเดิน
อืม
หรือนั่งรถเข็นเด็กก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ชี้ชวนกันดูสำรวจโลกอะไรเงี้ย แต่อาจจะต้องตอบคำถามไปเรื่อย <laughs> ระหว่างนั้น อย่าเบื่อตอบคำถามค่ะ ถ้าเริ่มถามวนถามซ้ำแบบถามไปเรื่อยเนี่ยก็ลูกคิดว่าไงอะจ๊ะ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถามเขาบ้าง
ค่ะ
แล้วก็อาจจะชวนคุยหรืออาจจะแบบเรื่องนี้แม่เกลียดขี้เกียจวนต่อแล้ว แล้วก็อาจจะไปชวน เดี๋ยวหนูมาดูตรงนั้นสินั่นคืออะไรนั่นตัวอะไรอะไรทำนองเนี้ยค่ะ
ก็ เบี่ยงเบนความสนใจไปที่เรื่องอื่นแทน
เราจะได้ไม่เบื่อด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สอนเพลง สอนร้องเพลง คุณหญิงเคยร้องเพลงอะไรบ้างคะตอนเด็กๆโอ้คุณหญิงเนี่ยโบราณอ่ะ
อืม เออช้างค่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้เขาร้องเพลงอันนี้ค่ะ Baby Shark ค่ะคุณหมอ
อ่า
แล้วเด็กก็ต้องร้องตามค่ะ
อ่าใช่ ค่ะ ใช่
Baby Shark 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 อะไรนั่นนะคะสักอย่างหนึ่งอะค่ะหลานหนึ่งเนี่ยค่ะร้องแบบดูวนแล้ว
Baby Shark ดึบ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 อะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวนี้ต้องเป็น shark กันแล้ว เมื่อก่อนเราก็จะเป็นช้างช้างช้างหรือกาบกาบกาบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเด็กเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรู้จักแล้วมั้งคะรู้จักแต่ Baby Shark ค่ะ
<laughs> ค่ะ ก็คือเนี่ยแหละค่ะ ร้องเพลงกับเด็กมันก็จะทำให้เด็กสนุกไปด้วยนะคะ
อืม
มีจังหวะไปด้วย แล้วก็เรียนรู้เรื่องภาษาไปด้วย แล้วก็ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราแบบต้องห้ามเยอะหรือเปล่าต้องระวังนิดนึงนะคะ
อืม
เพราะว่าเวลาห้ามเนี่ยเด็กอาจจะแบบรู้สึกขัดใจฝืนใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ
ก็อย่างที่คุณหญิงว่าเนี่ยจัดสภาพแวดล้อมให้ปลอดภัยแล้วก็ให้ไปลุยดีกว่า นะคะแล้วก็เมื่อเด็กทำอะไรที่มันแบบเหมือนกับทำให้เกิดความ
อ๋อ
เสียหายอย่างเงี้ย เพราะว่าเล่นซนแล้วทำให้เกิดความเสียหายเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คุณหญิงว่าลูกตั้งใจไหมคะ
ไม่ตั้งใจหรอกค่ะเด็กอะค่ะ
ตั้งใจไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เขาก็แค่เล่นลองไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มีปัญหาขึ้นมาคุณแม่ก็ต้องดูนิดนึงว่ามันไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขาตั้งใจทำให้เกิดความเสียหายนะคะ เพราะฉะนั้น
อื ม
เวลาที่เกิดแบบนี้ปุ๊บก็แค่เอาส่วนที่เกิดปัญหาออกไป อาจจะสอนเขาเล็กน้อยนะคะ แต่อย่า
อย่าดุ
ถึงขนาดเป็นเรื่องเป็นราวมากมายนะคะใช้การสอนแล้วก็การจัดสภาพแวดล้อมแทน
อ๋อ
แต่ถ้าเขามีพฤติกรรมดีเนี่ยให้รีบชมค่ะ
อืม
นั่นแหละ ก็อีกอันหนึ่งที่อาจจะเจอได้เยอะก็คือพวกที่จะดิ้นร้องดิ้น <laughs> คุณหญิง
แผงฤทธิ์แล้วนะคะ
แผงฤทธิ์ร้องดิ้น
ร้องดิ้นอยากได้ของใช่ไหมคะต้องหาวิธีการจัดการแล้ว
ใช่ค่ะ เอาไงดีคะคุณหญิง
ก็ ถามอ๋อหนูจำได้จำที่คุณหมอบอกได้ หนูอยากได้ใช่ไหมคะหนูเสียใจใช่ไหมคะ <laughs> เราจดเอาไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราค่อยมากัน
<laughs> โอเคค่ะ
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ ก็คือจริงๆอ่ะถามว่าพอกำลังดิ้นอยู่เด็กได้ยินไหมเด็กอาจจะไม่ได้ยินค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ตอบสนองโดยการหมายถึงว่าถ้าเขาร้องดังก็ไม่ใช่ว่าเราเสียงดังกลบเขาไป
ไม่ได้ยินค่ะ อืมอืม
ถ้าเขาดิ้นเราก็ใช้วิธีการตีไม่ใช่แบบนั้นค่ะ เราอาจจะช่วยเขาช่วงนั้นก็คือให้หนูเป็นคนเดียวที่อาละวาดแต่แม่ไม่อาละวาดตาม
อืม
พอสงบปุ๊บก็แบบคุณหญิงว่าเลย หนูเสียใจใช่ไหมที่ไม่ได้ของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อื
แต่ไม่ให้นะคะ
ม
ก็คือปลอบใจกันไป
ค่ะ
แต่ว่ารอให้ช่วงสงบนิดนึงก็ปลอบใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
อย่าให้เห็นว่าเป็นเรื่องที่มันสาหัสมากนะ ก็เป็นเรื่องปกติค่ะ เพราะว่าเด็กอะยังไม่สามารถควบคุมความต้องการหรือการแสดงออกได้อยู่แล้วค่ะ
ค่ะแต่ปัญหาส่วนใหญ่คือพ่อแม่ต่างหากที่คุมความอายของตัวเองไม่ได้แล้วแสดงออกอะไรไปกับลูกอะนะคะ อืม
ก็ถ้าอยู่ที่ที่มันเป็นที่สาธารณะเยอะๆ เราก็อาจจะอุ้มออกมาก็ได้ค่ะ อุ้มออกมาก็ได้
อืม ค่ะ
เพราะปล่อยแบบนั้นเราก็คนก็จะตัดสินเรานะ
ใช่แต่พ่อแม่บางคนก็เดินออกไปเลยนะคะโดยที่ทิ้งลูกให้
<laughs>
ดิ้นอยู่ตรงนั้นอะเจอบ่อยค่ะประมาณว่าฉันก็ไม่สนไงเธออยากจะดิ้นก็ดิ้นไปใช้วิธีการนั้นแทน
โอเคค่ะ ก็คือเขาออกไปแต่เขาคงสังเกตลูกอยู่เขาคงไม่ได้ทิ้งลูกไว้ ก็จริงๆบางครั้งบางคราวมันอาจจะจำเป็นจะต้องทำอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าถึงตอนนั้นเราบอกอะไรไปเด็กก็ไม่ได้ยินอยู่ดี
อืม
ก็เหมือนกับเป็นการรักษาที่การว่าเอาละใจเราของเราก็คือเอาละแม่ยอมให้หนูอาละวาดได้แป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือถือว่าเป็นเรื่องที่หนูอาละวาดเพราะหนูไม่สบายใจอะไม่เป็นไร
อืมอืมอืม ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องความปลอดภัยนะคะ อย่างที่บอกอะโหปื๊ดป๊าดแล้วก็ระวังเป็นไหมเนี่ย
อืม
ไม่เป็น เด็กพวกนี้ระวังไม่เป็นอยู่แล้ว
เด็กอาจจะไม่รู้จักคำว่าระวังด้วยซ้ำไปนะคะเพราะว่าเขาอยากสำรวจอะนะคะธรรมชาติ
อยากสำรวจไปเรื่อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีหลายอย่างที่เป็นอันตรายกับเด็กนะคะ อย่างที่เราคุยกันไว้
ค่ะ
ไม่ว่าจะเรื่องบันได เรื่องรั้ว แล้วก็เรื่องน้ำค่ะ อันนี้เป็นอุบัติเหตุที่พบบ่อย
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เด็กเสียชีวิตได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่า
ค่ะ ถ้าเด็กเกิดอันตรายเนี่ยอย่าโทษเด็กแต่ให้โทษเรา
<sighs> หมอจะบอกว่า ถ้าเกิดเด็กเกิดอันตราย รับรองพ่อแม่โทษตัวเองอยู่แล้วค่ะหมอว่ามันเป็นธรรมดาเลยที่จะเกิดเหตุการณ์นั้น
ค่ะ อืม
หมอก็เลยคิดว่าเราควรจะป้องกันไม่ให้เกิดไว้นะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นไม่ให้เด็กอยู่ใกล้แหล่งน้ำตามลำพัง
อืม
นะคะ ต้องมีอุปกรณ์กั้นถ้าเรามีสระว่ายน้ำ ถ้าเรามีเด็กเล็กที่บ้านนะคะ
ค่ะ
รู้ไหมคะว่าจริงๆอ่ะบางครั้งเนี่ยไม่ต้องมีสระหรอกค่ะ แค่ถังน้ำขนาดใหญ่เด็กก็เอาหัวไปจมได้แล้ว
อืม
คุณหญิงรู้ไหมคะว่าทำไม สมมติเรามีถังน้ำแบบสมมุติว่าเรากลัวว่าจะไม่มีน้ำใช้ เราก็
ค่ะ รองน้ำเอาไว้
เปิดน้ำ รองน้ำเอาไว้ แล้วก็ถังนี้ก็อาจจะมีขนาดใหญ่
ค่ะ
แล้วก็เด็กก็อาจจะจมถังน้ำในบ้านได้
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ
เพราะว่าส่วนองค์ประกอบเนี่ย สมมติว่าเราพูดถึงองค์ประกอบของร่างกายส่วนบนกับส่วนล่างเนี่ย
ค่ะ
ส่วนบนของเด็กจะหนักกว่าค่ะ เมื่อเด็กเอาหัวจุ่มลงไปปุ๊บ
ค่ะ
เด็กจะไม่สามารถจะดึงตัวลงมา เพราะว่าส่วนล่างมันจะเบากว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อะฮะๆค่ะ
จะไม่สามารถช่วยตัวเองได้ อีกอันนึงค่ะ พวกที่เอาเด็กนั่งในที่คล้ายๆเป็ดลอยน้ำหรืออะไรที่เอาไปสา
อ๋อที่เอาขาหย่อน
ใช่ใช่ค่ะ
หย่อนลงมันจะมีช่องให้นั่นอะนะคะ
ตรง ใช่ค่ะ ตรงนี้อันตรายว่าถ้าเราไม่ได้อยู่กับเด็กตลอดเวลาเนี่ย ถ้า
ค่ะ
ไอ้ตัวเป็ดนั้นถูกคนอื่นชนนะมันคว่ำลง
อะฮะ
เด็กออกมาไม่ได้นะคะเด็กไม่สามารถค่ะ
อืมค่ะๆ
อีกอันนึงก็คือคุณหญิงอาจจะเคยเห็นวิดีโออันนี้นะคะ ก็เด็กเนี่ยอายุประมาณนี้เลยค่ะ 2 ขวบกว่า เขาเดินเล่นอยู่ตรงบริเวณที่เป็นแหล่งน้ำที่เหมือนกับว่าเป็นแบบเหมือนกับทางเข้าศูนย์การค้า ที่ก็มีแหล่งน้ำตื้นๆตื้นๆแบบตื้นแบบที่แบบเด็กยืนถึงอ่ะ
อาๆค่ะ
แต่ว่าเด็กคนนี้พอลงไปในน้ำปุ๊บตัวของเขาจะอยู่ในท่านอนนึกภาพออกไหมคะ
ค่ะ
แล้วเขาไม่ได้ลุกขึ้นมายืนเพราะเขาไม่รู้ว่ายืนถึง
อ๋อ
นึกภาพออกไหมคะ เด็กจมน้ำในขณะที่น้ำนั้นเตี้ย
ตื้นมาก
ตื้นกว่าตัวเด็ก เพราะว่าพอลงไปพอจมน้ำไปเนี่ย เด็กนอนจมลงไปหมายถึงว่าลงไปในท่านอนนะคะ เด็กไม่รู้ว่าเด็กต้องยืนก็พออ่ะ
ค่ะๆอ๋อ
เด็กขนาดนี้แบบนั้นเลยอะค่ะ
โอ้โฮอันตรายมากอย่าไว้ใจน้ำตื้นๆนะคะ
ค่ะแล้วก็ ใช่ค่ะ อย่าไว้ใจน้ำทุกชนิด
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ ก็เรื่องคาร์ซีทค่ะคุณหญิงนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องเน้นว่าเป็นเบาะหลังยังเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็แต่ตอนนี้เนื่องจากเข้าใจภาษาแล้ว
ค่ะ
ถ้าเด็กติดอยู่ในรถก็สอนให้บีบแตรจนกว่าจะมีคนมาช่วยนะคะ
อืม ค่ะ
ไม่ควรจะเกิดเหตุการณ์เด็กถูกทิ้งไว้ในรถอีกแล้ว เพราะเด็กพวกนี้จริงๆเด็กอนุบาลเนี่ยเกิน3ขวบ
อือฮึ
เด็กควรจะหาวิธีการช่วยเหลือตัวเองได้ แต่กลับไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าไม่มีคนสอนเอาไว้
พ่อแม่ต้องสอนเลยนะคะเอาตัวรอด
สอนแล้วซ้อมด้วยค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นวันนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จะสมมุตินะคะ เขาออกไปนะคะ
อืม
ไม่เห็นใครเลยพ่อแม่จะไปแอบอยู่แต่จริงๆพ่อแม่มองอยู่หนูนะคะ
ค่ะ
หนูต้องบีบแตรจนกว่าจะเห็นพ่อแม่เข้ามา โอเคไหมเดี๋ยวเราลองกันอะไรนองนี้ค่ะ
อา ค่ะ
มีการซ้อม
ค่ะ
ให้เป็นแบบนั้นจะได้แน่ใจว่าเด็กทำได้ แล้วก็เรื่องอีกเรื่องนึงที่สำหรับ คนไทยชอบทำกันนะคะ ก็คือ ป้อนอาหารค่ะ เดินไปเรื่อย
<chuckles>
<laughs> โอ้ย กว่าจะกินเสร็จนี่เดินวิ่งรอบสนามไม่รู้กี่รอบ
ใช่
นะคะ
ค่ะ
จริงๆแนะนำให้กินเป็นเรื่องเป็นราวค่ะ
นั่งอยู่กับที่
นั่งอยู่กับที่
ค่ะ
แล้วก็กำหนดเวลา ถ้ามันยืดยาวมากก็คือแค่เก็บนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จัดมื้ออาหารให้เป็นมื้อสนุกด้วย มีความสุขด้วย อร่อยด้วย อะไรเงี้ย
ถ้าเขาหิวกลางทางหมายความว่า สมมุติทานข้าวเย็นตอน4 โมงเย็นแล้วไม่ทานแล้วเก็บ6 โมงเย็นหิวงอแงเราควรจะหาให้เขาทานไหมคะ
หาได้ค่ะ เป็นอาหารว่างหรืออะไรก็ได้ แต่ว่าก็กติกาคือนั่งกินนะลูก ไม่ใช่เดินไปวิ่งไปกินไปแล้วคนมีคนตามป้อน
อ๋อ อะฮะ
มันจะมีเรื่องของเกี่ยวกับ การกิน คล้ายๆวินัยการกินกับอีกเรื่องนึงคือเรื่องของความเสี่ยงจะสำลัก
อืม
สมมุติว่าเราเคี้ยวๆอยู่แล้วไปกระโดดกระโดดคนนี้ <laughs> ภาพออกไหม
อืมอืม
เดี๋ยวสำลัก เพราะว่ากลไกในการที่ป้องกันการสำลักมันไม่ได้เก่งเท่ากับผู้ใหญ่ไงคะ
ค่ะ
ความระวังความสามารถมันก็จะลดลงอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็
อืม
นั่งค่ะนั่ง
แล้วเด็กก็ชอบจังเลยนะกินพอกินข้าวหนึ่งคำอมข้าวแล้วก็วิ่งเล่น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 แล้วก็
<laughs> เด็กจะชอบยังไงก็ตามขึ้นอยู่กับเรายอมให้ชอบหรือเปล่า
กลับมา
งั้นถ้าเรายอมตามก็เท่ากับเราฝึกนะคะ
<chuckles>
เราฝึกให้เป็นแบบนั้น
ค่ะ
เด็กก็โอเค
ค่ะ
สิ่งที่ทำได้ เพราะว่าพ่อแม่ก็อนุญาตให้ทำนี่นา
อ๋อค่ะ
มันก็สนุกแบบนั้นไปใช่ไหมเพราะว่าการเล่นก็สนุก การกินก็โอเค แถมพ่อแม่ก็ยังเดินตามด้วย
ค่ะ
โอ้ องค์ประก
สบายจะตาย
อบครบค่ะ
เออถ้างั้นทำดีกว่า
เพราะฉะนั้น ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าไม่ควรทำ
นะคะ
เราก็อย่าไปสนับสนุน
อือฮึ
เรื่องของเล่นอีกอ่ะ ของเล่นพวกชิ้นเล็กๆอะไรเงี้ย ก็ระวังว่าถ้ามันหลุดมา
ค่ะ
หรือว่าบางทีชิ้นมันไม่เล็กนะคะ แต่ว่าแบบ
อืม
ชิ้นส่วนมันเสียหายตุ๊กตาที่ติดไว้มันหลุดออกมา
อือฮึ
ซึ่งเราไม่
อืม
อันนี้ให้สำรวจด้วย หรือว่าประเภทแตกหักและมีส่วนที่มีคมอะไรเงี้ย
อื
อย่าเสียดายนะคะ
ม ค่ะ
<coughs> ทิ้งไปค่ะ
ค่ะ
ถ้าอยากเก็บเป็นที่ของที่ระลึกก็เก็บไปไกลๆมือเด็กนะคะ
ค่ะ
คุณแม่อยากจะเก็บเป็นที่ระลึกก็ให้คุณแม่เก็บไป
<chuckles> อย่าให้แต่อย่าให้ถึงมือเด็ก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะเด็กพวกนี้บางคนเราก็จะสอนขีดเขียนอะไรแล้วก็สอนว่าอย่าเอาไอ้พวกนี้เข้าปาก
อืม
เด็กบางคนอมเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
ไอ้ตัวส่วนที่เป็นยางลบอ่ะ
อ๋อ
หัวเราะไปหัวเราะมาปุ๊บ หลุดติดคอ หมอเคยต้องไปเอาหัวยางลบออกจากหลอดลมเด็กเนี่ยแหละค่ะ
โอ้โฮ
ค้างมาตั้งหลายเดือนแต่คนนั้นเป็นเด็กโตนะคะ
อ๋อ
โอ้โห แบบว่าสุดๆเลยค่ะเอาออกยากใช่
ค้างหลายเดือนแล้วมันเกิดอาการเหรอของเขาเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เกิดอาการแล้วก็มันก็ทำให้เนื้อเยื่อรอบๆมีอักเสบอย่างมากเลยเพราะว่ากว่าจะเอาออกมานานไงคะ
โอ้โฮ อ้อ
นั่นแหละค่ะ แล้วก็ยุ่งยากมาก แต่ก็
ค่ะ
เรียบร้อยในที่สุดแล้วนะคะ แต่อันนี้ยังดีนะคะ
ค่ะ
เพราะมันไปติดข้างเดียว ถ้ามันติดตรงกลางเนี่ย
อืม อื้อฮือ
ก็
อืมไม่ต้องพูดเลยเนาะ <chuckles> ค่ะ
หายนะค่ะหายนะ
ค่ะ
แล้วก็เวลาที่เด็กพวกนี้จะแบบวิ่งไปวิ่งมานะคะพี่คะออกไหมคะ
ค่ะ
เวลาที่เราอยู่ใกล้เด็กหรือว่าเรากำลังกอดรัดเด็กอยู่ก็อย่าไม่ใช่มือนึงถือกาแฟกำลังจะกินอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะว่า
<laughs> ค่ะ
แบบนั้นหรือเปล่า แล้วก็เด็กพวกนี้ก็จะมีการเลือกอาหารบางคนก็กินเก่งบางคนก็กินไม่เก่งนะคะแต่ว่าอยากให้แนะนำว่าให้เด็กเนี่ยได้ชิมอาหารหลากหลาย
ค่ะ
เพราะว่าเวลาที่เราไม่หัดให้เด็กกินอาหารหลากหลายเนี่ย ต่อไปเนี่ยเด็กจะมีปัญหาเรื่องการกินหลากหลายได้ยากขึ้น
อ๋อ
อะไรประมาณนั้นนะคะ
ไอ้นั่นก็ไม่เอาไอ้นี่ก็ไม่กิน
ใช่ค่ะ ลองดู ลองทำดูตั้งแต่เล็กมาจนถึงตอนนี้ก็ให้กินของที่ไม่เคยกินบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมว่าอยากให้เด็กช่วยตัวเองมากที่สุดนะคะ กินเอง
ค่ะ
หกบ้างเลอะเทอะบ้างก็ไม่เป็นไร
อืม
เรื่องหน้าจอคุณหญิงว่าไงคะช่วงนี้
ไม่ควรให้ดูอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ก็ไม่มีหน้าจอในห้องนอนนะคะ เวลาอยู่หน้าจอเนี่ย
ค่ะ
ถ้าสมมติเราจะเปิดอะไรบางอย่าง อย่างเช่น เป็นการ์ตูนสำหรับเด็กเนี้ย
สมมติเปิด Baby Shark ให้ลูกเต้นอย่างเงี้ยนะ
ได้ค่ะ อันนี้ก็คือสรุปว่าได้
ค่ะ ค่ะ
ก็ประมาณคร่าวๆก็คือไม่เกิน1ชั่วโมง แต่ว่าถ้าเรื่องนั้นเป็นเรื่องยาวเกิน1ชั่วโมง ก็ควรจะให้ดูให้จบได้ค่ะ
อื
เราเป็นคนควบคุมจอนะคะ
ม ค่ะ
แล้วก็ นอนนะคะ คุณหญิงคิดว่าวัยนี้ควรจะนอนสักกี่ชั่วโมงดี
เออ เกินสัก10 ชั่วโมงได้ไหมคะคุณหมอ
ประมาณนั้นค่ะ 11-14 ชั่วโมงนะคะ
อื
แล้วก็อันนี้ก็คือเพื่อลูกนะคะ
ม
แต่ว่า
ค่ะ
มาเหมือนเดิมค่ะคุณพ่อคุณแม่ดูแลตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็ดูแลกันและกันด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนเดิมอยากจะย้ำว่า คุณพ่อคือผู้ชายค่ะ ไม่ใช่ผู้หญิงอีกคน เพราะฉะนั้นเขาไม่รู้ใจผู้หญิงค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นอยากต้องการอะไรขอให้บอกนะคะ
<chuckles> ค่ะ
บอกเขาไปเถอะค่ะ เราก็มักจะได้แหละนะคะ ถ้าเรามีวิธีการบอกที่นุ่มนวลแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเขา หรือว่า จริงๆจะบอกว่า หว่านเสน่ห์บอกเขาอะไรเงี้ยนะคะ อย่าบอกว่าฉันจะเอาเธอต้องเอามาให้ฉัน แต่ว่า อยากได้จังเลยอะไรเงี้ย
เออมันต้องมีวิธีสื่อสารหน่อยศิลปะในการสื่อสารนิดนึง
ต้องมีวิธีการสื่อสารค่ะ ถูกต้องค่ะ
มันยาวร้อยเล่มเกวียนเอาออกมาใช้บ้าง <chuckles>
จริงๆควรจะใช้สำหรับสามีตัวเองนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะเป็นการสื่อสารทางบวก
ค่ะ
แล้วเขาก็ไม่ได้ไม่เหนื่อยนะคะ เขาก็เหนื่อยเรื่องของเขา เราก็เหนื่อยเขาก็เหนื่อยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราอาจจะถามก็ได้ว่าเหนื่อยไหม
อืม
ต้องการให้เราช่วยทำอะไรไหมได้ค่ะแต่จริงๆเราก็ไม่ได้ถึงขนาดต้องออกแรงไปดูแลเขาเยอะ
อืม
ถ้าสมมติว่าเวลาของเราหมดอะไรเงี้ยนะคะแค่ดูแลใจ
อืม
ดูแลความรู้สึกกันก็น่าจะพอ
ค่ะแต่ไม่ใช่ไม่ดูแลเลยนะคะ
นะคะ ไม่ใช่ไม่ดูแลเลย
อย่าลืมดูแลกันและกัน
แต่ว่าหมอมีอันนึงที่อยากบอกคุณพ่อด้วยนะคะ
ค่ะ
ลูกในวัยนี้พลังเยอะ
อืม
พลังแม่ชักจะเอาไม่อยู่ค่ะ
อืม
แล้วว่าจะเล่นโลดโผนมากแม่ก็ชักจะไม่ไหว
ค่ะ
โยนไปเดี๋ยวรับไม่ได้ แม่จะโยนไม่ขึ้นนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆคุณพ่อเนี่ยพลังเยอะ
<chuckles>
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องสนุกสนุกเนี่ย พ่อกับลูกเนี่ยเขาทำกันได้ดีกว่า
ค่ะ
แล้วงานวิจัยบอกว่าเด็กที่เล่นกับพ่อเนี่ยพื้นฐานอนาคตหรือว่าอะไรเรื่องเกี่ยวกับอนาคตเนี่ยจะมีเรื่องที่ดีกว่าหลายเรื่องนะคะ
โอ
เรื่องอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์หรืออะไรเงี้ยค่ะ
้ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเมื่อวัยนี้คุณพ่อมีบทบาทได้ดีขึ้นและสนุกมากขึ้นเพราะฉะนั้นอย่าทิ้งเวลาทองค่ะคุณพ่อบันเทิงแน่นอนนะคะแล้วก็อย่าลืมเอาใจเมียวนไปนะคะ
ค่ะ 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 <laughs> อันนี้สำคัญมาก
ค่ะสำคัญค่ะ
เออเหมือนเป็นจังหวะที่ดีของคุณพ่อด้วยนะคะในการได้แสดงบทบาท
ใช่ถูกต้องค่ะ
อย่างเต็มที่นะคะ
ค่ะ
ค่ะทั้งลูกชายและลูกสาวด้วยไม่ใช่ว่าไม่จำเป็นว่าพอเป็นพ่อต้องมาอะไรกับลูกสาวโดยเฉพาะหรือว่าจะต้องลูกชายโดยเฉพาะได้ทั้งลูกสาวลูกชาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ลูกๆวัยเนี้ยจะวิ่งหาพ่อค่ะเพราะพ่อเล่นแล้วมันสนุกมาก
ค่ะแต่แม่ก็อย่าเพิ่งน้อยใจเนาะ
เพราะความแข็งแรง คุณแม่ไม่น้อยใจค่ะโดยทั่วไปคุณแม่จะอยากให้เขาเล่นกันคุณแม่จะได้นั่งพักแล้วก็
เออ
ถ่ายรูปค่ะถ่ายวิดีโออะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
คุณแม่จะขอบคุณใช่ไหม เออ
<chuckles>
เป็นการทำงานที่เป็นทีมเวิร์กจริงๆนะ
เป็นทีมเวิร์ก
เรื่องการเลี้ยงลูกเนี่ยนะคะเอาล่ะวันนี้ได้ข้อมูลครบถ้วนนะคะสำหรับลูกในวัย 2-3 ขวบ EP ต่อไปแล้วค่อยๆขยับ
ใช่ค่ะลูกเราโตเร็วนะคะคุณหญิง
เร็วมากเลยค่ะบางทีเร็วจนเราอาจจะตามไม่ทันเลยก็ได้นะคะแล้วก็ในช่วงวัยต่อไปเราอาจจะตามไม่ทันเพราะว่าเขาเริ่มวิ่งได้แล้ว <laughs> แล้วเราจะเหนื่อยมากยิ่งขึ้นอยากจะถอดแบตเตอรี่เขาออกมา <laughs> สักวันหนึ่งหลายรอบนะคะแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
The Family Buddy of Your Life.
สนับสนุนโดย สสส.